เปลี่ยนลิ้นหัวใจ หรือซ่อมลิ้นหัวใจแตกต่างกันยังไง
ผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจนะระยะเวลาผ่าตัดเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ในช่วงประมาณสักสามชั่วโมงถ้าเกิดว่าเป็นการผ่าตัดลิ้นเดียวนะไม่ได้มีการผ่าตัดลิ้นหัวใจอื่นๆร่วมด้วยหรือว่าการผ่าตัดบายพาสหลอดเลือดหัวใจร่วมด้วยครับ
สำหรับการซ่อมลิ้นหัวใจ ระยะเวลาที่ใช้ในการผ่าตัดอาจจะนานกว่าการเปลี่ยนเพราะว่าจะต้องคำนึงถึงเทคนิคในการผ่าตัดว่ามีการซ่อมที่มีการผ่าตัดที่ซับซ้อนกว่า รวมถึงความสำคัญคือหลังจากซ่อมไปแล้วก็ต้องมีการตรวจทานด้วยเครื่องการตรวจอัลตราซาวด์ทางหลอดอาหารด้วยว่าลิ้นหัวใจที่ซ่อมไปนั้นอยู่ในสภาวะเรียบร้อยไหม
ลิ้นหัวใจแบบถ้าจะเปลี่ยนนะครับมันจะมีสองแบบครับคือลิ้นหัวใจแบบลิ้นโลหะกับลิ้นหัวใจแบบเนื้อเยื่อ ถ้าลิ้นหัวใจแบบโลหะเนี่ยแนะนำในกลุ่มคนไข้อายุน้อยครับส่วนลิ้นหัวใจแบบเนื้อเยื่อเนี่ยแนะนำในคนไข้อายุมากครับ ถ้าอายุอยู่ระหว่าง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปีอันนี้ต้องคุยกับคนไข้เป็นรายๆไปครับ
ส่วนผ่าตัดซ่อมลิ้นหัวใจ ก็แนะนำ ได้ในผู้ป่วยทุกช่วงอายุนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำในผู้ป่วยอายุน้อยด้วยเหตุผลก็คือมีโอกาสที่มีชีวิตยังอยู่อีกยืนยาว เผื่อจะต้องมาแก้ไขลิ้นด้วยวิธีการเปลี่ยนก็สามารถที่จะทำได้ ส่วนอย่างอื่นก็ถ้าผู้ป่วยอายุมากแล้วการซ่อมลิ้นหัวใจก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องคำนึงถึงภาวะที่มีการรั่วหลังซ่อมแล้วต้องมาผ่าตัดไหวไหม ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับสรีรวิทยาของผู้ป่วยด้วย
แบ่งเป็นสองแบบเหมือนกันครับลิ้นโลหะกับลิ้นเนื้อเยื่อเนี่ยอายุการใช้งานไม่เท่ากันครับลิ้นหัวใจแบบโลหะเนี่ย เรียกชาวบ้านเลยอึดมาก สามสิบถึงสี่สิบ ปีก็ไม่พังครับ ส่วนลิ้นหัวใจเนื้อเยื่อเนี่ยมันอายุ สิบถึงสิบห้า ปีโดยเฉลี่ยนะครับหลังจาก สิบถึงสิบห้า ปีเนี่ยมันจะเริ่มเสื่อมเริ่มพังแล้วบางคนต้องมาผ่าตัดซ้ำครับ
การซ่อมลิ้นหัวใจขึ้นกับสภาวะหลังซ่อมด้วย เช่นถ้าซ่อมได้ดีมากเลย ไม่มีภาวะลิ้นหัวใจรั่วหลังจากซ่อมก็อยู่ได้นาน สามถึงห้า ปี ติดตามไปเลยจนกว่าจะมีอาการใหม่ แต่ถ้าซ่อมแล้วหลังผ่าตัดยังหลงเหลือภาวะรั่วหรือว่าตีบอยู่ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่อาจจะต้องมาตรวจซ้ำแล้วก็ต้องรับการแก้ไขต่อไปในอนาคตครับ
หากเปลี่ยนลิ้นหัวใจด้วยลิ้นหัวใจแบบโลหะนะครับจำเป็นต้องทานตลอดชีวิตครับ ส่วนถ้าเป็นแบบลิ้นหัวใจเนื้อเยื่อเนี่ยทานเพียงแค่สามเดือนหลังผ่าตัดแล้วงดทานได้ครับ แต่คนไข้จะต้องไม่มีข้อบ่งชี้อื่นๆที่ต้องทานยาต้านลิ่มเลือดนะครับ
เช่นกันการซ่อมลิ้นหัวใจนะครับ ผู้ป่วยกินยาวาฟารินแค่หลังผ่าตัดประมาณ สาม เดือน ถ้าไม่มีภาวะหรือข้อบ่งชี้อื่นที่ต้องทานยาวาฟาริน นับเป็นข้อดีของวิธีการซ่อมลิ้นหัวใจ
ของลิ้นหัวใจถ้าจะเปลี่ยนสามารถทำได้ครับโดยเทคนิคแล้วแผลก็จะเปลี่ยนจากกระดูกกลางหน้าอกเนี่ยไปอยู่ที่ชายโครงข้างขวาครับเข้าผ่านช่องซี่โครงทำได้ครับ
เช่นเดียวกันการซ่อมลิ้นหัวใจก็สามารถทำแบบผ่าตัดแผลเล็กให้แผลอยู่ชายโครงด้านขวาได้เช่นกันครับ